ผมวันนี้นะครับเราจะมาปั้นใน blender กันอีกนะครับผมแต่วันนี้ผมจะยังไม่บอกว่าผมจะปั้นอะไรนะให้ทุกคนทายมันมาก่อนนะครับ ว่าวันนี้ผมจะทำอะไรนะครับผมทายกันเข้ามานะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่า อันนี้ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ทั้งอร่อย ทั้งกินง่ายแล้วก็ทำออกมาได้สวยด้วยครับผม นี่ครับเรามาเฉลยจากคลิปก่อนกันนะครับผมที่ผมให้ทายว่าผมปั้นอะไรใช่ไหมครับ มันไม่ใช่กระทงนะครับผมแล้วมันก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แล้วก็เหตุผลที่ผมเลือกปั้น fastfood นะครับผมคิดอยู่ตั้งนานนะว่าผมจะทำอะไรดีคิดไม่ออกนะครับ แล้วพอดีว่าตอนนั้นนะครับผมมันก็แบบว่าอยากจะกินอาหารนะหิวใช่ไหมแล้วก็นึกถึง fastfood นะครับ ก็ปั้นออกมาแบบว่าให้มันดูน่ากินที่สุดเพราะว่าหิวนะครับผม ยิ่งทำก็ยิ่งหิวนะยิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่นะครับผมเดี๋ยวดูตอนเสร็จกันว่าตอนเสร็จแล้วจะออกมาน่ากินแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะครับ ดูให้จบนะ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเราทำ fastfood ของเราเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมอยากจะใส่ คัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปสักอันนึงนะครับผมเผื่อเป็นแบบว่าขนมนะฮะผม ก็ถ้าเราทำนี้เสร็จเราก็เสร็จ fastfood วันนี้ของเรานะครับ พร้อมกินแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำแก้วน้ำกันใหม่นะครับผมเพราะว่าอันที่เราทำไปก่อนหน้านี้เนี่ยหลอดมันใหญ่แบบว่าใหญ่กว่าปากเลยนะครับมันกินไม่ได้นะครับจะทำใหม่ให้มันเล็กกว่าเดิมแล้วก็ทำทรงใหม่เลยนะครับ จะได้สวยๆ การทำงาน 3D เนี่ยคือถ้าแบบว่าทำให้เหมือนเนี่ยอาจจะยากนะแต่ว่าถ้าทำแบบว่าความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอะแทบจะไม่ต้องใช้การวาดรูปเลยนะเพราะว่าผมก็วาดรูปไม่เก่งเหมือนกันนะก็ทำได้นะคือถ้าเป็นแบบ ทำสไตล์แบบว่า ดูโดหรือว่าความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยมันก็ทำได้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงตอนที่เราจะลงสีกันแล้วนะครับผมจริงเราผมว่าลงสีนี่คือนานแล้วนะนานนะลงสีเนี่ยนานเหมือนจะแป๊บเดียวแต่นานนะเพราะว่า คือแบบว่าชิ้นไก่อะไรเงี้ยมันแบบทำยากอะแล้วมันก็ยังทำไม่ได้นะตอนเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคเล็กๆอะไรน้อยๆนะครับที่ผมใช้ใน การทำครั้งนี้เนี่ยผมจะเอามาลงเป็นแบบว่าละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมบางอันที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมรอดูกันนะครับผม รออีกแป๊บเดียวแล้วก็จะเสร็จแล้วครับทุกคนเย้ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมลองแนะนำกันมาได้นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมใครมีความคิดว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยบอกกันมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์ไหนน่าสนใจผมจะเอามาทำเป็นคลิปกันแล้วกันนะครับผม